สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูวันทนาก็จะมาอ่านท้ายบทของบทที่หนึ่ง ปฏิบัติการสายลับจิ๋วค่ะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย มาดูคำแรกกันค่ะ คำว่านักมายากล อันนี้เป็นรูปภาพของนักมายากลค่ะ คำที่สองปฏิเสธ เป็นรูปที่เด็กคนหนึ่งกำลังปฏิเสธของจากผู้ใหญ่อยู่ค่ะ คำที่สามมารยาท เป็นรูปที่เด็กมารยาทดีกำลัง ไหว้รับของจากผู้ใหญ่ค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำแต่ละคำกันค่ะ คำแรกกติกา อันนี้เป็นคำอ่านนะคะ เขาจะเขียนคำอ่านให้ในคำที่ ยากนะคะ คำไหนง่ายเขาจะไม่เขียนคำอ่านให้นะคะ ถ้าเป็นตัวเอียงแบบนี้ก็คืออ่านครึ่งเสียงนะคะ อ่านไม่เต็มเสียงนะคะ เพราะว่าการเขียนจริงๆของกติกากะไม่มีสระอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่มีสระอะ แสดงว่าอ่านแค่ครึ่งเสียง แต่ที่มีสระอะตรงนี้เป็นแค่คำอ่านค่ะ เขียนจริงคือตัวสีเขียวนะคะนักเรียน อ่ามาดูความหมายกันค่ะ กติกาหมายความว่าไงนะคะ หมายถึงข้อตกลง ข้อบังคับ คำที่สอง กระจ้อยร่อยหมายถึง เล็กนิด เล็กเล็ก คำที่สามกระตือรือร้นหมายถึง รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ คำที่สี่นะคะกรู กรูในที่นี้ไม่ใช่คำไม่สุภาพนะคะ อันนี้มีคำควบกล้ำรอเรือด้วย อ่านว่ากรูค่ะ หมายความว่ายังไง อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม ต่อไป จ๊อกแจ๊ก หมายถึงเสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ฟังไม่ได้ศัพท์หมายความว่าฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ต่อไปฉันเพลอ่านว่าฉันเพลนะคะ หมายถึงกินอาหารกลางวันใช้สำหรับพระสงฆ์อ้าวคนปกติเขาใช้คำว่ารับประทานหรือกินนะคะ ถ้าพระสงฆ์ก็คือฉันเพลค่ะ ต่อไป ชะงัก อ่าชะงักหยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะคะ ต่อไปนักมายากล หมายถึงนักเล่นกลค่ะ ต่อไปปฏิบัติการหมายถึงทำงานตามหน้าที่ค่ะ ปฏิเสธหมายถึงไม่รับไม่ยอมรับค่ะ อ้าว ต่อไปมาดูหน้าที่เก้ากันค่ะ มารยาทหมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ ล้มคะมำหมายถึง ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการหมายถึงวิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัยหมายถึงระเบียบแบบแผนข้อบังคับข้อปฏิบัติ สมาชิกหมายถึงผู้มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุปนะคะ อ่านว่าสรุปนะคะ หมายถึงย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข้อตกลง สามัคคี หมายถึงความพร้อมเพรียง สายลับหมายถึงผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จหมายถึง เสร็จถึงบรรลุ สู้ยิบตาหมายถึง สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอยนะคะ อ่า ต่อไปจะเป็นอ่านประโยคนะคะ เป็นตัวอย่างที่เขานำคำศัพท์มาแต่งประโยคนะคะ ตัวสีเขียวๆหมายถึงคำศัพท์ที่ดึงมาจากข้างบน แล้วเอามายกตัวอย่างแต่งประโยคกันค่ะ ประโยคแรกสามัคคีคือพลัง ประโยคต่อไป มารยาทดีเป็นศรีแก่ผู้ปฏิบัติ ประโยคต่อไป สมาชิกกลุ่มมดแดงมีน้ำใจต่อกลุ่มมดดำ ประโยคต่อไปนะคะ นักกีฬาต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด ประโยคต่อไป การมีวินัยในตนเองทำให้เราทำงานได้สำเร็จ ต่อไป เราต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนไปในทางที่ไม่ดี ประโยคต่อไปค่ะ การวางแผนปฏิบัติการล่วงหน้าทำให้งานสำเร็จด้วยดี ต่อไปค่ะ สายลับจิ๋วประชุมลับเพื่อวางแผนติดตามสุนัขที่หายไป อ้าว จบแล้วนะคะสำหรับการอ่านประโยคนะคะ พบกับครูวันได้ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ